คลิปนี้คือคลิปพูดแบบทั่วไปเวลามีเรื่องอะไรในหัว หรือเจอเรื่องอะไรที่น่าสนใจก็จะเอามาพูดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสนุกสนุกเพราะอยากรู้มุมมองของแต่ละคนเหมือนกัน ไงครับอิสนากิหรือเรียกนิกก็ได้ และ topic ในวันนี้ก็คือเกม Soul เนี่ย มัน overrated หรือเปล่า คือในความคิดเนี่ย ไม่เคยได้ผุดขึ้นมาในหัวเลย แต่เพราะว่าเห็นพวกมีมหรือว่าอะไรอย่างนี้ที่แบบว่าพูดว่าเกม Soul มัน overrated หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบมานั่งคิดว่ามันจริงหรือเปล่าวะ และเอาตามตรงผมไม่เคยคิดว่าเกม Soul มัน overrated เลยด้วยซ้ำเกมตระกูล Soul เนี่ย ถ้าในความคิดมันเป็นเกมที่ safe ในการทำแต่จะทำให้มันดีสุดๆเนี่ยมันยาก เพราะมันมีหลายเกมที่เป็นจุดให้เทียบว่ามันจะดีพอหรือเปล่า ซึ่ง FromSoft never miss ยกเว้น Dark Souls สอง นะ แต่สำหรับกูนั่นก็ never miss หรือจากค่ายอื่นๆ มันก็มีอันที่ดีๆเหมือนกันอย่าง Lies of P ซึ่งปีนี้มันมี ดี แอล ซี นั่นก็สุดเหมือนกัน Black Myth Wukong ก็เกือบจะเป็น Game of the Year ถ้า Astro Bot ไม่ปล้นไปอะนะ Stellar Blade นั่นก็ ass ไม่สิ pass ผ่านผ่านหมายหมายความว่ามันผ่านอะนะ หรือเกม Soul ตระกูลอนิเมะอย่าง Code Vein Khazan เอ ไอ Limit มันอ่านว่าอย่างนั้นหรือว่าหรือ R Limit ไม่รู้ดิ นั่นก็ดีเหมือนกัน คือทุกเกมที่พูดไปเนี่ย มันเป็นเกม Soul เหมือนกัน แต่ทุกเกมก็ล้วนจะทำอะไรให้มันแตกต่างอยู่เสมอ หรือทำให้เวลาเล่นเกม Soul อันใหม่ๆ เป็นการเปิดประสบการณ์ทุกครั้ง แต่การทำเกม Soul ที่ดีนี่มันต้องมีหลายอย่างหรือหลายองค์ประกอบ เช่น gameplay The World ที่เราเล่น Optimization ที่เกม Triple A นี่แม่งไม่ชอบใส่ใจ โดยเฉพาะคนที่เล่น พี ซี นี่จะเป็นบ่อยมาก และอีกอย่างที่สำคัญเลยคือ Story The Lore ที่ทำให้มันน่าค้นหาแบบ สามารถเรียนรู้จนเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ได้อะและความยากอันเนี้ยไม่เคยพลาด คือมันจะไม่มีเกม Soul ได้ถ้าเกิดมันไม่มีความยากอยู่อย่างนั้น เพราะอย่างนั้นไงเกม Soul ถึงเป็นเกมที่สนุก เพราะมีความยากให้มันท้าทายให้มันน่าลอง you know ถ้าเกิดทำพวกนี้ผ่านก็สามารถขึ้นแท่นไปสู้กับเกมดีๆใน Game Award ได้อะแต่ถ้าไม่นี่ก็ไม่รุ่ง หรืออยู่แค่กลางๆ Soul Meat โคตรปานกลางก็ว่างั้น อย่างเช่นบูแชงที่เล่นไปเนี่ย มันก็สนุกนิดๆนะ แต่เรื่องราวมันก็งั้นๆแหละ มันก็ไม่ได้แปลก มันก็ไม่ได้อะไรมาก เพราะกูไม่ skip cutscene เพราะว่ามันกระตุกขนาดปรับ low แล้วนะ เออซึ่งคอมกูมันก็กลางด้วยแหละ ฉะนั้น my bad แต่ก็พอเข้าใจว่าทำไมมัน overrated นะ มันเยอะจริงๆ คือปีนี้นี่เกมแนว Soul นี้ก็ปาไป เจ็ดเกมแล้วมั้งนะไม่ได้นับแต่มันเยอะจริงๆ ก็พอเข้าใจได้ แต่มันก็ไม่ใช่มันจะดีไปซะหมด ถ้าพลาดเรื่อง optimization นี่มันก็จะกลายเป็นวูแชงที่ต้องออกมาขอโทษ ต้องขอบคุณ Game Insider นะครับสำหรับข่าวด้วย เห็นพอดีเลยเอามาเป็นตัวอย่างซะหน่อย ก็อย่างที่พูดไป มันต้องมีหลายอย่างที่ทำให้เกม Soul นั้นน่ะแตกต่างจากเกม Soul อื่น มันมาได้หลายรูปแบบอย่าง Anime Soul-like ทู ดี Soul-like Soul-like บวกกับ Roguelike อย่าง Night Rain อย่างเงี้ย Mecha Soul-like อย่าง Armor Core Yes Armor Core เออกูจะจำได้ โอ้โห <laughs> กูนั่งคิดอยู่สนาน Dark Fantasy Soul-like Chinese Story Soul-like ตัวหลักผู้หญิง Soul-like Turn Based Soul-like อย่าง Expedition สามสิบสาม ซึ่งไอเนี้ยมาแปลกสุดละ คือ คือมันจะเป็นเกม Turn Based ก็ได้ไง แต่ Turn Based มันจะดูน่าเบื่อใช่ปะล่ะ เราก็ใส่ Soul-like อย่าง Parry และ Dodging เข้าไป กลายเป็นว่าเราต้องโฟกัสในการหลบและการโจมตี ถ้าเกิดเราเล่น Expedition สามสิบสาม เก่ง หรือเราหลบหรือเรา Parry เก่งนี่ เราแทบไม่เสีย damage เลย และอื่นๆ เนี่ยขนาดพูดนี่คือเยอะแล้วนะ ไม่แปลกที่จะเริ่มเอียนยิ่งเวลาผ่านไป แต่มันสนุกไง คนเขาเลยชอบเล่น และพอคนเห็นว่าเกมแนวนี้มันสร้างรายได้ดี ก็ชอบสร้างมาให้เล่น มันก็ดีแล้วแหละ มันไม่ได้ overrated นะ แต่มันเยอะเฉยๆ มันโทษใครไม่ได้ ก็มันสนุกอ่ะ มันเลยมีเยอะขึ้นและเยอะขึ้นเรื่อยๆ ถึงมันจะมีอันที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่เราก็ enjoy ในการลองเกม Soul แนวใหม่ๆ และเอามาเปรียบเทียบกันว่ามันดี มันยากกว่าเกมไหนๆหรือเปล่า story ดีไหม แล้วมันสนุกไหม มันยากไหม และสร้าง community ในเกมนั้นเอง อย่าง Expedition สามสิบสาม หรืออย่างเกมอื่นๆ นั่นแหละในความคิดของผมนะ แต่ความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าพูดอะไรที่ไม่พอใจก็ขออภัยไว้ก่อน และในมุมมองของคุณคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์ได้นะ รออ่านเหมือนกัน แล้วไว้เจอกันในคลิปพูดอันต่อไป ในมีเรื่องสร้าง TOPIC นี่ไงซีรีส์ใหม่ <laughs> เหี้ยกูคิดซีรีส์ใหม่เลยป่ะเนี่ย โอเค bye adios ครับท่านผู้ชม